นี่สุกรพ่อพันธุ์ดูร็อคครับ ดูร็อคเจอร์ซี่ครับ สายพันธุ์มาจากประเทศแคนาดา ปู่ย่าพันธุ์เขามาจากนู่นนะ มันจะมีตัวสีน้ำตาลเข้มกับสีน้ำตาลแดงๆ สีน้ำตาลอ่อนนะ นี่เขาก็จะได้ทางปู่ย่าพันธุ์เข้าไป อันนี้ได้ทางพ่อแม่พันธุ์เข้ามา สีเหมือนกาแฟเลยนะ แดงเข้มครับ แดงเข้ม แดงเข้มเหมือนกาแฟเลยครับ เหมือนสีกาแฟเลยนะ นี่มีทั้งตัวผู้ตัวเมียครับ คนไหนอยากได้บอกมานะ มาโทรมาบอก ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง สาม เจ็ด หนึ่ง สอง หก นะครับ พ่อพันธุ์ดูร็อคนะ นี่ใกล้จะครบสองเดือนแล้ว เดี๋ยวลงขุนเลย ให้โตเต็มวัยนะ ราคาไม่แพงครับ โทรมาเลยนะ มามาวุ้มาไปผลิตเพื่อเพื่อขายนะครับ ดูร็อคพ่อพันธุ์ดูร็อคแม่พันธุ์ดูร็อคนะ ผลิตเพื่อขายคนไหนอยากได้โทรเลยครับ ถ้าไม่ได้ก็จะเอาไปใช้ของตัวเอง ถ้าขายไม่ได้นะนี่ยิ่งหาพันธุ์พ่อพันธุ์ดูร็อคยากอยู่ ชมกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ